สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูรัชดาพรขุนภักดีนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพ้องเสียงนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำพ้องเสียงไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียงคืออะไรคำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน และที่สำคัญความหมายก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะคำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่จะ เขียนไม่เหมือนกัน และก็มีความหมายต่างกันด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำพ้องเสียงนะคะ คำพ้องเสียงคำแรกนะคะคำว่าการ การตัวนี้นะคะ หมายถึงกิจธุระงาน เช่นการงาน ต่อไปการตัวที่สองนะคะ ก็คือเวลานะคะ เห็นไหมคะว่าจะอ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนแล้วก็ความหมายจะไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ เช่นคำว่ากรรม กรรมตัวแรกนี้ก็คือเอานิ้วมือทั้งห้านิ้วของเราเนี่ยโอบรอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ กรรมนะคะ ต่อไปกรรมตัวที่สองนะคะ ก็คือการกระทำที่ส่งผลร้ายมายังปัจจุบันนะคะ หรือในอนาคตนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สามนะคะ เช่นคำว่ากำนัน กำนันนี้นะคะ ก็คือตำแหน่งผู้ปกครองลูกบ้านนะคะ ที่อยู่ตามหมู่บ้านของเรานะคะ ต่อไปกำนันตัวที่สองนะคะ ก็คือของที่ให้ด้วยความนับถือนะคะ ต่อไป คำพ้องเสียงนะคะ ก็คือคำว่าฆ่า ฆ่าตัวแรกนะคะ ก็คือทำให้ตายหรือว่าทำลายชีวิตนะคะ ต่อไปฆ่าตัวที่สองนะคะ ก็คือบ่าวไพร่นะคะ หรือคนรับใช้ และเราก็ยังมีอีกค่าหนึ่งนะคะ ก็คือคอควาย แล้วก็มีวรรณยุกต์เอก แล้วก็สระอานะคะ เช่นค่าใช้จ่ายอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำว่ารถ รถตัวแรกนะคะ ก็คือเท ราด หรือฉีดโปรยลงไปนะคะ เช่นเรารดน้ำต้นไม้นะคะ ต่อไปรถตัวที่สองนี้นะคะ ก็คือยานพาหนะที่เราใช้ขับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะคะ ต่อไปคำว่าบาด บาดตัวแรกนะคะ ก็คือทำให้เกิดแผลฉีกขาด เช่น มีดบาดนะคะ ต่อไปบาตรตัวที่สองนี้นะคะ ก็คือภาชนะที่รับอาหารของพระภิกษุนะคะ หรือสามเณรนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของคำพ้องเสียงนะคะ ตัวอย่างประโยคของคำพ้องเสียง เช่นคำว่าไม่กับไม่นะคะ ต่อไป ไม่ตัวนี้นะคะ ไม่ตัวแรกนะคะก็คือหมายถึงใช้วางหน้าค่ะที่ต้องการบอกให้รู้ว่าปฏิเสธนะคะ แล้วก็ไม่ตัวที่สองนี้นะคะ หมายถึงลุกเผาหรือติดไฟนะคะ ตัวอย่างประโยคของคำว่าไม่นะคะ เช่น ฉันไม่ได้ทำไฟไหม้ในห้องนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน แล้วก็ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยค ของคำพ้องเสียงนะคะ เช่นคำว่าสุขกับสุข สุขตัวแรกจะมีตัวสะกดขอไข่ ถูกตัวที่สองก็คือกอไก่นะคะ สุขขอไข่นะคะก็คือหมายถึงความสบายใจความสุขนะคะ ต่อไปสุขกอไก่ก็คือเช่นพวกอาหารสุกไก่สุกหมูสุกปลาสุกต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่นฉันมีความสุขที่ได้ทานมะม่วงสุกนะคะ เรามาดูประโยคอีกประโยคนึงนะคะ เช่นคำว่าสัตว์ สัตว์ตัวแรกนะคะ มีวอแหวนเป็นตัวการัน ตัวที่สองก็คือมียอยักษ์เป็นตัวการันนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ สุนัขเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะคำพ้องเสียงนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนจำไว้เลยค่ะว่า อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่จะมีความหมายและก็เขียนที่ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ